สวัสดีค่ะวันนี้จะมีไม้พาย
อ้าววันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
จะมาทำไม
คอนเฟกอะไรคะ
ให้เสร็จมาเป็นลูก
ไม่ใช่ค่ะ จะมาทำคุกกี้คอนเฟกคาราเมลอะค่ะ ที่ไม่ต้องใช้ความร้อน เนาะ
ต้องมีไม้พา
มีไม้พายมีน้ำตาลไอซิ่ง
ย
น้ำตาลไอซิ่งนะคะ เป็นไง ชิมดูสิ
อร่อย
เป็นยังไงคะ หวานไหม
หวาน
หวาน มีคอนเฟกมีน้ำผึ้ง คอนเฟลกไอมี่ลองทำครั้งแรกใช้กล่องเล็ก เพราะว่ากลัวไอมี่ไม่กิน มีโอวัลติน มีทั้งสองอย่างอะค่ะ ทั้ง 3 in 1 กับธรรมดา แล้วก็มีเนย เนยเราเวฟอยู่ ให้เนยละลายใช่ไหมคะ
อันนี้เนยอ่ะ ไม่ค่ะ
ทีนี้ แกะ
หวาน
เดี๋ยวภาษาขอไปดูเนยแป๊บนึง อ่ะ ลืมเลยว่าถ่าย ไม่ต้องถ่ายได้ไหมคะ ฮะ
ต้องทา
ต้องถ่าย ทำไมต้องถ่าย ทีนี้เดี๋ยวมาจะฉีกให้โอ๊ย ฉีกไม่ได้ กันไกร กันไกร ตัด เด็กตัดเองได้เปล่าอ่ะ ไม่ได้ ไอ้มี่เทเลยค่ะ เทลงไปหมดเลยลูก โอเค
ใส่ข้างบน
ใช้หม้อใหญ่นิดนึงอะค่ะ เพราะว่ากลัวไอ้มี่จะคนไม่ได้ ระวังหกนะคะลูก หนูจะเอาอันไหนคะ
เอาอัน
โอเค เดี๋ยวขอเช็ดนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ไอ้มี่ไปวางเล่นที่โต๊ะใช่ไหม ถือไว้ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่ม เทน้ำผึ้ง แป๊บนึงนะคะ ขอดูเนย ขอไปดูเนยนิดนึง ละลายเนยไว้ยังละลายไม่หมด ใส่น้ำผึ้งลงไป
ผู้ใส่เนยด้วยกันนะคะ
ใส่น้ำผึ้งปุ๊บ มีคนค่ะ คนเบาๆในหม้อ น้ำผึ้งเราจะเยอะไปหรือเปล่า นี่นะคะ เอ๊ะ รอคอนเฟกสองกล่องเลยดีไหม
กาแฟไหน กาแฟไหนอะคะ
เพราะว่าดูเหมือนมันน้อย ดูจะน้อยไป
ขอพี่จานนั่นเหรอ นะ
ไม่ใช่เทคอนเฟกลงไปค่ะ ให้หมดเลย หมดยังคะ โอเค หนูคนลูก คนเลย คนให้ทั่วกัน เขายังเล็กมาก แต่ว่า เขาชอบดูครูบัวกับพี่ครีมมี่ แล้วเขาก็อยากจะทำตามอะค่ะ ก็เลยมาจากก็เลยต้องจัด ให้เขา แล้วเขาก็อยากจะถ่ายให้คุณผู้ชมดู เพราะว่าเขาดูพี่ลิซซี่มากใช่ไหมคะ พี่ลิซซี่มาก แล้วก็อยากจะเป็นเหมือนพี่ลิซซี่ เอาล่ะ เนยมาแล้วทีนี้ มีก้อนๆหน่อยนึง โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาจ๋าจะใส่เนย เนยร้อน หนูรอหลบนิดนึง ใส่เนยลงไป เนยเค็มนะคะ ลืมบอก เนยเค็ม ใส่เนยเค็มลงไป แล้วก็คน แต่ไอ้มี่ลองคนเองสิลูก จับหม้อไว้มือนึงค่ะ โอเค คน ใส่เนยเสร็จแล้วเราใส่อะไรอีกคะลูก
ไม่ใส่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งใส่แล้วค่ะ ใส่ อันนี้อะไรคะ
เนย
อันนี้อะไรคะ
อะไรมันจะไอซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่ง
อยากชิม
อยากชิมอ่ะ หนูชิมหลายรอบมากเลยอ่ะ อร่อยใช่ไหมล่ะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใส่ลงไป ไอมี่คนลุก มาจ๋าจะต้องช่วยตลอด เพราะว่าน้องไอมี่ <laughs> เล็กอยู่ 2 ขวบ 5 เดือนอะนะคะ ก็ได้เท่านี้ <laughs> แต่หนูอยากทำใช่ไหม อยากทำไหมคะ อยากทำ เขาเป็นคนชวนมาจ๋าไปซื้อของ แล้วก็มาทำ ตอนนี้พอใส่น้ำตาลไอซิ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เริ่ม
หน้าตาอย่างนี้
หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไอมี่จะชิมไหมลูก
ชิม
เขาจะชอบให้มาจ๋าทำเหมือนกับที่พี่คิมมี่กับครูบัวทำใน YouTube อ่ะ หนูชิมสิ แล้วเขาจะมีความสุข หวานไหมคะ
ค่ะ
ยังไม่เข้าปากเลย หวานจริงไหมลูก เฮ้ยแล้วเธอเอาลงไปในหม้อได้ไงอ่ะ
ว่า
กินในปากอ่ะ ทีนี้ เราต้องมาใส่ อันนี้อะไรคะ
ไม่อร่อยค่ะ
หืม
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยเหรอคะ ยังไม่ได้ใส่โอวัลตินไง อุ๊ย บอกว่าไม่อร่อยแล้วใครจะอยากทำตามเนี่ย
หมู
ไหนหนูบอกว่าหนูอยากเอาลง Facebook ให้เพื่อนๆทำไม่ใช่เหรอ ใส่โอวัลติน เด็กไม่โกหกนะคะ ถ้าไม่อร่อยก็คง <laughs> ไม่อร่อยจริงๆ ใส่โอวัลตินไป ตกลงใครเป็นคนทำกันแน่เนี่ย
หมู
หนูหรือมะ หนูไม่เห็นทำเลยอ่ะ ใส่เนยไปอีกหน่อยนึง มันแห้งไป จำได้ว่าครูบัวบอกว่าให้ใส่เนยได้ เหมือนโกโก้ครันช์หรือยัง
ไปดูพวกหาอะไร
ตอนนี้ใส่โอวัลตินแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ หอมด้วย หอมหอม เดี๋ยวว่าจ๋า ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ อร่อยนะหอมด้วย โอเคเลยอ่ะ
อร่อย
หนูลองชิมดูสิ พอใส่โอวัลตินแล้วโอเคเลย จริงป่ะเนี่ย
อร่อย
<laughs> ไม่อร่อยเหรอ
จ้ะ
ใส่ three in one ไปเห็นคุณครูบัวบอกว่าใส่โอ three in one ไปแล้วมันจะ กลมกล่อมขึ้น มาจะลองดู สงสัย เมนูนี้จะเสร็จป้าจ๋ามากกว่าไอ้มี่ ใส่เนยหน่อยหนึ่งนะคะ มัน ข้นไป
เหมือนจะตัวหันเลย
<laughs> นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราต้องเอาใส่ถ้วยแล้วก็ เอาไปแช่ตู้เย็นหนูจับดูไปแช่ตู้เย็นให้ความเย็นมันทำให้ เนี่ยตัวซีเรียลตัวคอนเฟกอะค่ะมันจับกัน เป็นก้อน แล้วเดี๋ยว จะถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงเนาะ อันนี้ บังเอิญ ตอนที่ครูบัวสอนครูบัวจะให้ทำใส่กระดาษไขแต่ว่าที่บ้านไม่มีแต่บังเอิญไปเจอถ้วยนี้มา ในตู้ ก็เลยจะเอาใส่ถ้วยนี้ ชิมก่อนดีไหมเดี๋ยวมาจากขอคนนิดนึงนะคะ มันก็ ดีนะ
คนดูชิมดู
มาจากว่า โอเคอะแต่ขอใส่โอวัลตินอีกหน่อยนึง มาจากเป็นคนชอบกินโอวัลติน
หนูอยากกิน หนูอยากกิน
หนูอยากกินหนูต้องรอไปแช่ตู้เย็นก่อนป่ะลูก เดี๋ยวเราเอา ใส่ถ้วยให้เพื่อนๆดูถ้วยหนึ่งดีไหม อ่ะน้องไอมี่จะถือถ้วยมือหนึ่งข้างนี้ค่ะ อ่ะฮะ แล้วก็ เอานิ้วโป้งออกมาค่ะ อ่ะฮะ โอเค
หนูอยากชิม
อ้าวได้ค่ะ ชิมเลยค่ะ มันก็จะเป็นถ้วยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยว จะ ถ่ายลง Facebook ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะบ๊ายบาย เสร็จแล้วง่ายมากให้ไหมคะ อร่อยไหมถามจริง
อร่อย
เอาตกลงยังไงกันแน่อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
ค่ะด้วยสิลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย